The Camper นะคะ Coffee and Chill ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอแก่งกระจานนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ มันเป็นความภูมิใจว่าต้นไม้ที่เราปลูกขนาดนี้นะฮะมันโตขนาดนี้ เห็นแล้วนี่ ดีใจมาก
นะคะก็เลยจำลองชีวิตของคนที่สไตล์ camper เนี่ยมาไว้ที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะพี่อีค่ะ
Orange Espresso ค่ะ คือมันจะเป็นเหมือนกาแฟ กาแฟ drip แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ คือแทนที่เราจะกินกาแฟกับไซรัปปกติใช่ไหมคะ กินน้ำผลไม้แล้วมันก็จะ fresh กว่า อันนี้คือเป็นเมนูประจำเมนูโปรดดีใจที่แก่งกระจานมีเพราะปกติหาทานไม่ได้ที่แก่งกระจาน
เป็นร้านที่น้องแอดบอกว่าอยากจะเป็นแลนด์มาร์คของแก่งกระจานนะคะ ทุกคนที่มาเที่ยวแก่งกระจานก็จะได้มาชิมกาแฟที่ดี น้องแอดคัดสรรกาแฟนะคะ ที่ดีของประเทศมา
ถ้าเกิดว่าท่านมาที่อำเภอแก่งกระจานนะคะ ก็อยากจะให้มาถ่ายรูปนะคะ มากินกาแฟดีๆนะคะ มาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่ได้เลยนะคะ The Camper Coffee and Chill ค่ะ